สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จ๋าจะมาแนะนำเทคนิคการฝึกการขึ้นท่า scorpion นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะคะ อันดับแรกเลยอยากจะให้ เตรียม เบาะหนาๆหนาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้ฝึกใหม่อาจจะอันตรายที่จะตัวล้มไปทางด้านโน้นนะคะ ถ้าใครที่ฝึกบ่อยๆแล้วล้มเป็นแล้วก็ลงในท่าเอาเท้าแตะพื้นได้นะคะสำหรับเทคนิคของจ๋าก่อนที่จะเริ่ม ท่านะคะ ก็จะเตรียมตัวให้พร้อมเสื้อผ้าใส่สบาย แล้วก็เก็บผมก่อนนะคะ เก็บผมเพราะว่าถ้าทำท่า scorpion เนี่ย เท้าเราขึ้นข้างบนศีรษะลงข้างล่างใช่ไหมคะผมจะเกะกะ เก็บผมก่อนนะคะอันดับแรก แล้วก็มาวอร์มร่างกายค่ะ ส่วนแรกที่จ๋าวอร์มนะคะจ๋าก็จะวอร์มกระดูกสันหลังก่อนนะคะ โดยการเตรียมท่าวัวแมว เตรียมท่าวัวค่ะ แอนหลัง เงยหน้าขึ้น แล้วก็ท่าแมวค่ะโก่งหลัง หายใจออก แอนหลังหายใจเข้านะคะ วอร์มท่านี้ไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าหลังเราได้รับการบริหารเพียงพอแล้วนะคะ ทำช้าๆนะคะ แต่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอแนะแนวเนาะ ก็จะเร็วนิดนึง ต่อไป พอวอร์มหลังเสร็จก็จะวอร์มไหล่นะคะ วอร์มไหล่โดยการทำท่า ปลาโลมานะคะ ก็จะวางศอกลงไปแทนตำแหน่งมือนะคะ วางศอกลงไปแทนตำแหน่งฝ่ามือ แยกศอกให้กว้างนะคะ เวลาขึ้นท่าปลาโลมา ถ้าใครที่ สะโพกตึงหรือ ขาด้านหลังนะคะ หลังขาตึงก็จะขึ้นเท้า ไม่สามารถวางส้นเท้าลงพื้นได้ ก็ให้เขย่งเอานะคะ แต่ถ้าท่านวางได้ก็วาง นะคะ ให้ศีรษะอยู่ระหว่าง แขนนะคะ นี่คือท่าดอลฟินหรือปลาโลมานะคะ ปลาโลมา โอเค ค้างไว้ ถ้าใครไหวก็ค่อยๆเดินเข้ามานะคะ เดินเข้ามา ค้างไว้แบบนี้นะคะ เพื่อให้หัวไหล่ถูกเปิดนะคะ หรือถ้าใครที่ขาหลังตึงให้เขย่ง ย่อ เขย่ง มุดศีรษะลงไปนะคะ ใต้แขนของตัวเอง วอร์มพอประมาณแล้วนะคะ เราก็ ยืนทรงตัวเดินเท้าเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ยกเท้าด้านหนึ่งขึ้น เพื่อวอร์มหัวไหล่ เปลี่ยนเท้า วอร์มนะคะ โอเคค่ะ ถ้าคิดว่าพร้อมแล้ว เราก็มาเริ่มขึ้นท่ากันเลยนะคะ นี่จะวอร์มแบบนี้ วอร์มตัวเองแบบนี้ ก็ต้องถอยหลังมานิดนึงห้องมันแคบ เดี๋ยวตีลังกาลงหน้าต่าง โอเคค่ะ ห้องนี้เอาไว้ฝึกโยคะค่ะ คุณอยู่คนเดียว ไล่แมวออกไปแล้วก็ฝึกคนเดียว โอเค ตั้ง ท่าเป็น dolphin นะคะ วางศอก กางนิ้วมือทุกนิ้วนะคะ ท่านที่เพิ่งฝึกนะคะ แนะนำให้ฝึกกับกำแพงก่อนนะคะ เอาเท้าไปแตะกำแพงก่อน แต่ถ้าฝึกแล้วรู้สึกว่ามาได้ระดับหนึ่งแล้วอยากจะลองขึ้นนะคะ ให้ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ โอเคนะคะ อึ๊บ เตรียมตัว ค่อยๆขึ้นค่ะ ค่อยๆเดินไป มั่นใจละ เทคเดียวผ่านเลย โอ้ไม่น่าเชื่อ <laughs> จากนั้นนะคะ พอทำท่าเสร็จแล้วก็อย่าลืมเก็บกล้ามเนื้อหลังนิดนึงนะคะ เก็บกล้ามเนื้อหลังนิดนึงก่อน ป้องกันการบาดเจ็บนะคะ นี่คือสกอร์เปียน เรียบร้อยแล้ว เอาไปลองฝึกกัน